สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับการสร้างแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน แบบเลือกคำตอบถูก2คำตอบ จากแบบทดสอบแบบปกติสู่แบบทดสอบออนไลน์ และการนำไปใช้ในชั้นเรียนนะคะ โดยนางสาว Arisara Leeloed มงคล สาขาวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏเพชรบูรณ์ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูข้อสอบของเรานะคะ ข้อสอบของเราก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปสร้างนะคะ เราต้องมาดูตารางวิเคราะห์หลักสูตรกันก่อนนะคะ ค่ะ ตารางวิเคราะห์หลักสูตรของเราก็จะมีแบบนี้นะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะวิเคราะห์ด้านพฤติกรรมแล้วก็เนื้อหานะคะ พฤติกรรมนะคะก็จะมีด้านของความจำ ความเข้าใจ นำไปใช้ วิเคราะห์ แล้วก็รวมคะแนนนะคะ ด้านเนื้อหานะคะ เนื้อหาในข้อสอบของดิฉันนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ ก็จะมี 5 เนื้อหาด้วยกันนะคะ ก็จะมีชนิดของคำนาม ชนิดของคำ ลักษณะนาม คำอุทาน คำพังเพย แล้วก็ชื่อตัวละครในเรื่องอีเหนานะคะ ค่ะ ชนิดของคำนะคะ ก็จะมีพฤติกรรมในด้านของความจำ ความเข้าใจ วิเคราะห์นะคะ แล้วก็รวมกันเป็น 3 ลักษณะนามนะคะ ก็จะมีด้านของความจำ ความเข้าใจ วิเคราะห์ รวมกันเป็น 3 นะคะ คำอุทานก็จะมีความจำ ความเข้าใจ วิเคราะห์ แล้วก็รวมกันเป็น 3 นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคำพังเพย ก็จะมีความจำ วิเคราะห์ รวมกันเป็น 2 นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือชื่อตัวละครในเรื่องอีเหนานะคะ ก็จะมีความจำ วิเคราะห์นะคะ รวมกันเป็น 2 ค่ะ คะแนนรวมทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะ จะรวมกันมาแล้วจะเท่ากันนะคะ ก็คือ 13 นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะไปดูในการทำข้อสอบของเรานะคะ ในแบบทดสอบนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาที่ Google Drive ของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ไปเลือกตรงใหม่นะคะ Google Form พอเราเปิดมาใช่ไหมคะ หน้าข้อสอบของเรานะคะ ยังไม่มีชื่อไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเราจะมา เอา จาก แนวข้อสอบเดิมนะคะ แบบเก่านะคะ มาทำเป็นข้อสอบออนไลน์นะคะ เราก็จะคัดลอกมันเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้ มันก็มาแล้วนะคะ ชื่อข้อสอบของเรา แต่ว่าข้างบนนี้สังเกตไหมคะว่าชื่อโฟลเดอร์ของเรา ชื่อโฟลเดอร์ของเรานะคะ ยังไม่มีเลย มันยังไม่มีชื่อนะคะ ทีนี้ เราก็แค่กด มันครั้งเดียวค่ะ จากที่เรากดตรงนี้มาแล้วนะคะ เราก็แค่มากดตรงนี้ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องพิมพ์เพิ่มเลยค่ะ เราก็แค่กดครั้งเดียวนะคะ มันก็สามารถที่จะเป็นชื่อของ ชุดข้อสอบของเราได้ทันทีเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เห็น อุปกรณ์ของเราข้างๆนี้ไหมคะ เครื่องมือตรงนี้นะคะ เราต้องการจะเพิ่มหน้าเมื่อกี้นี้หรือว่าแท็บเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เราลบไปแล้วนะคะ เราก็ไปกดตรงเครื่องหมายบวกนะคะ มันก็คือเพิ่มคำถามนะคะ กดเลยค่ะ มาแล้วนะคะ ก็เป็นพักเหมือนหน้าเมื่อกี้นี้นะคะ ทีนี้เราก็ในข้อสอบของเราก็จะต้องมีชื่อค่ะ ชื่อสกุลนะคะ
โหลดแอป Shopee วันนี้ส่งฟรี
มันก็มาให้เรานะคะว่าชื่อสกุลของเรานะคะก็จะเป็นการตอบสั้นๆนะคะเมนูของเราก็จะเลือกตอบส
พร้อมพบสินค้ามากมายในราคาเริ่มต้น 9 บาทอาทิอาหารเสริมผลิตภัณฑ์บำรุงั้ผิว
น
และอุปกรณ์เสริมความงาม
ๆเนี่ยค่ะตอบสั้นๆนะคะ
อัปเดตสินค้าใหม่ทุกวันโหลดแอปแล้วช็อปเลยที่ Shopee เท่านั้น
ทีนี้เราก็อย่าลืมกดตรงคำว่าจำเป็นนะคะ เพื่อให้นักเรียนจะได้ไม่ลืมที่จะ ลงชื่อตัวเองก่อนทำข้อสอบนะคะ ทีนี้เราก็มาที่นี่ค่ะ เพิ่มคำถามเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อเพิ่มไปใน หน้าต่อไปหรือไม่ก็เพิ่มคำถามนะคะ ต่อมาก็เป็นชั้นนะคะ มันเลือกตอบสั้นๆให้เรา เพราะว่ามันจะเลือกให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ แต่ว่า เราจะไม่เอาตอบสั้นๆนะคะ เพราะว่าถ้าตอบสั้นๆ สามารถตอบอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ นักเรียนจะกรอกเป็นตัวเลขหรือว่าตัว อักษรอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนนะคะ เป็น หลายตัวเลือกนะคะ แล้วก็พิมพ์ชั้นของนักเรียนไปเลยนะคะ เป็นม.1 แล้วกันนะคะม.1 สมมติว่ามี2ห้องนะคะ แต่ถ้าบางโรงเรียนที่มี ชั้น ที่มีม.1 มากกว่า2ห้องหรือไม่ก็มีทั้งหมด10ห้องนะคะ เราก็ไม่ต้อง ไปเลือกตรงเมนูเป็นหลายตัวเลือกนะคะ ให้เราเลือกเป็นเลื่อนลงนะคะ เลื่อนลงก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามันสำเร็จจริงๆนะคะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ค่ะ ถ้าเราจะลองนะคะ เราก็ไปกดลงรูปตา เห็นไหมคะว่าเลื่อนลงนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ให้เรานะคะ เราก็สามารถ มันจะไม่โผล่มาเยอะๆให้เรานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะไปเมื่อกี้นะคะ แสดงตัวอย่างนะคะ เราก็ไปกดตรงรูปตานะคะ ทีนี้เหมือนเดิม นะคะ เราก็มากดตรงจำเป็นนะคะ แล้วก็เพิ่มคำถามนะคะ ตอบมานะคะ ก็ต้องมีเลขที่นะคะ อันนี้คือมันก็จะเลือกให้เราโดยอัตโนมัตินะคะ ก็คือตอบสั้นๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ มันก็จะมาแบบนี้นะคะ ว่าตอบสั้นๆแบบนี้ แล้วทีนี้ถ้าตอบสั้นๆแบบนี้ที่เมื่อกี้ได้บอกไปนะคะว่าสามารถ กรอกเป็นตัวอักษรตัวเลขหรือว่าตัวอื่นๆได้นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องมากดตรงนี้นะคะ เพื่อการตรวจสอบการตอบกลับนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะบอกเลยว่าเป็นตัวเลขไหมหรือมากกว่าตัวเลขล่ะอะไรอย่างนี้ ทีนี้เราก็ไป กดคำว่าเป็นตัวเลขนะคะ ข้างหน้าเราก็เป็นมันก็จะให้เราเลือกว่าข้อความหรือว่าตัวเลขนะคะแล้วก็เป็นเลือกเป็นตัวเลขนะคะ อย่าลืมกดจำเป็นนะคะ ต่อมา เลขที่เสร็จแล้วเราก็จะไปเข้าสู่ ใน ข้อสอบนะคะ หรือว่าก็เป็นคำถามนะคะ แล้วก็จะไปกดตรงนี้นะคะ ตรง TT มันก็คือเพิ่มชื่อและรายละเอียดนะคะ รายละเอียดของเรานะคะก็คือ คำชี้แจงนั่นเองค่ะ ลองกดนะคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่มีการให้นักเรียนนะคะ ตอบกลับมาให้เรานะคะ เพราะมันคือคำชี้แจงนั่นเองค่ะ แล้วก็มาคัดลอกตรงนี้มาเลยนะคะ ได้แล้วค่ะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนเลือกคำตอบ ที่ถูกต้อง2คำตอบนะคะถึงจะได้คะแนนถึงจะได้2คะแนนนะคะ ก่อนที่เราจะมาทำ ข้อสอบนะคะก่อนที่จะเริ่มทำนะคะของข้อสอบใน quasses นะคะ แบบทดสอบแบบ quasses นะคะให้เรามาเลื่อนมาข้างบนแล้วก็ มาที่เครื่องหมายฟันเฟืองนะคะก็คือการตั้งค่านั่นเองค่ะ ให้เรานะคะไปกดลงทั่วไป แล้วก็เปิด ติ๊กทุกอย่างนะคะ คือรวบรวมที่อยู่อีเมลนะคะ ต้องลงชื่อเข้าใช้เพียง1ครั้งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผู้สอบสามารถที่จะแก้ไขหลังส่งอันนี้เราก็ไม่ต้องติ๊กนะคะเพราะว่าจะทำให้นักเรียนนะคะสามารถที่จะแก้ข้อสอบได้หลังจากที่ส่งมาให้กับครูแล้วนะคะ ทีนี้ไปที่การนำเสนอนะคะอันนี้เราก็ไม่ต้องสอบเราก็ไม่ต้องติ๊กใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือแบบทดสอบนะคะให้เราเปิดตรงทำแบบทดสอบนะคะถ้าเราไม่เปิดนะคะมันก็จะไม่มีการเฉลยภายในตัวนะคะเราลองไม่เปิดแล้วก็กลับไปดูนะคะ บันทึกก่อนนะคะเห็นไหมคะสังเกตตรงนี้ดีๆนะคะว่าจะไม่มีคำว่าเฉลยคำตอบนะคะ ทีนี้เราก็กลับไปเปิดนะคะตรงแบบทดสอบนะคะแล้วก็ ไปเปิดตรงคำว่าทำแบบทดสอบนะคะ แล้วก็บันทึกค่ะ เอาเห็นไหมคะว่า มันก็มีคำว่าเฉลยคำตอบแล้วก็คะแนนให้เราพร้อมเลยนะคะ ถ้าเราไปเปิดแบบนี้นะคะเปิดแบบทำข้อแบบทดสอบนะคะเมื่อนักเรียนส่งคำตอบมาให้เราแล้วนะคะนักเรียนก็จะเห็นคะแนนภายในตัวก็คือเฉลยภายในตัวเลยนะคะ แล้วก็เปิดคำว่า เราก็ต้องไปทำข้อสอบกันนะคะ โอเคค่ะทีนี้มาเริ่มข้อ1เลยนะคะ จากข้อสอบของเรานะคะก็จะบอกว่าจากรูปนะคะนาฬิกา1เรือนจัดอยู่ในคำนามชนิดใด ข้อสอบของเรานะคะถามว่ารูปนะคะ เราก็ไปเลือกรูปนะคะ หลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นว่าข้างหลังมันก็มีตัวเลือกว่าเพิ่มรูปใช่ไหมคะ ทำไมเราไม่เลือกตรงนี้ ลองนะคะว่าข้างหลังกับตรงหลังคำถามนะคะ มันจะเป็นอย่างไรนะคะ มันมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวลองมาเพิ่มรูปตรงเครื่องใหม่ก่อนนะคะ เราสามารถเลือกรูปจากกล้องจาก Drive หรือว่า Google ค้นหาก็ได้นะคะ เราลองไปเปิดที่ Drive นะคะ เพราะว่าเราใช้รูปอันไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าข้อสอบที่เราเลือกรูปจากเครื่องมือข้างที่อยู่ข้างหลังนะคะ รูปของเรานะคะก็จะแบ่งพาร์ทกับคำตอบกับข้อสอบของเรานะคะ เห็นไหมคะว่าคำถามมันอยู่ข้างบน มันอยู่กันคนละ part กันเลย แต่ว่ารูปก็อยู่อีก part หนึ่ง ดังนั้นมันก็ ทำให้ผู้สอบนะคะ อาจจะงงได้นะคะ แล้วก็เลือกลบเลยค่ะ แล้วก็ลองมาทำข้างหลังนะคะ จากเลือกรูปจากหลังคำถามนะคะ โอเค ไม่ได้นะคะ รูปของเราเปิดใช้ไม่ได้นะคะ เราก็มาที่ Google Drive นะคะ ได้แล้วค่ะ รูปของเราเห็นไหมคะว่าเราเลือกรูปจากหลังคำถามนะคะ รูปของเรานะคะก็จะมาอยู่ในพาร์ทเดียวกันกับ คำถามของเราหรือไม่ก็ข้อสอบข้อที่1ของเรานะคะ ถ้าเราต้องการให้รูปอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็มากดตรง3จุดนะคะ มันก็จะมีชิดซ้าย กึ่งกลาง แล้วก็จัดชิดขวานะคะ มีเปลี่ยนรูปนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าเราจะลบรูปนะคะ แล้วก็แค่กดนำออกนะคะ แล้วก็เพิ่มบรรยายภาพได้นะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ สมมตินาฬิกานะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะให้รูปอยู่กึ่งกลางนะคะ ทีนี้เรามีรูปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราอยากได้แบบ เรายังไม่ได้ลง ช้อยเลยนะคะว่ามันมีช้อยอะไรบ้าง แต่ว่าเห็นทุกคนสังเกตไหมคะว่าก่อนที่เราจะลงช้อยนะคะ เราต้องสังเกต ทุกคนต้องมาสังเกตตรง ข้างหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันเป็นวงกลมนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในเมนูคือหลายตัวเลือก ซึ่งหลายตัวเลือกนะคะก็คือ สามารถเลือกตอบได้แค่1คำตอบเท่านั้นนะคะ แต่ว่าข้อสอบของเราคือเลือกตอบถูก2คำตอบนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็ไปที่เมนูค่ะ ไปเลือกช่องทำเครื่องหมายนะคะ สังเกตเห็นไหมคะว่าข้างหน้ามันจะเปลี่ยนจากวงกลมนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แสดงว่าสามารถเลือกคำตอบได้หลายคำตอบนะคะ ได้มากกว่า1คำตอบนั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้นะคะ เราก็ได้ ช้อยของเรามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะมาเฉลยคำตอบถูกนะคะ แล้วก็ไปกดตรงคำว่าเฉลยคำตอบนะคะ เฉลยคำตอบนะคะ ของเราก็ คำถามของเราก็คือจากรูปนะคะ จากรูปนาฬิกา1เรือนจัดอยู่ในคำนามชนิดใดนะคะ นาฬิกานะคะก็คือสามัญนามนะคะ แล้วก็กดสามัญนามนะคะ แล้วก็1เรือนนะคะก็คือลักษณะนามนะคะ แล้วเราก็ไปดูคะแนนนะคะ คะแนนตรงนี้ข้างบนมันจะขึ้นคำว่า0ใช่ไหมคะ ให้เรา กดเลื่อนขึ้นไปนะคะ เป็น2นะคะ หรือไม่ก็จะพิมพ์ก็ได้ค่ะ พิมพ์เอาก็ได้นะคะ
นะคะ
แล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ
มีบัตรสมาชิกบางจากหรือยังคะ งั้นสมัครเลยไหมคะ
ก็ได้แบบนี้แล้วค่ะ ทีนี้นะคะจำเป็นนะคะ เราก็อย่าลืมกดคำว่าจำเป็นนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ นักเรียนก็จะสามารถข้ามไปได้นะคะ
มีพี่ๆรอดูแลรถให้อย่างดี สมัครเลยไหมคะ
ค่ะ พอเราทำข้อสอบ เสร็จไปแล้วนะคะ ข้อที่1ก็คือจากรูปนะคะ ก็จะใช้รูปภาพประกอบ คำถามของเรานะคะ
สมัครเลยไหมคะ
ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูการใช้วิดีโอประกอบคำถามของเรานะคะ สังเกตไหมคะว่า วิดีโอนะคะดูวิดีโอแล้วตอบคำถามข้อ 2 นะคะ
ใช้ได้เลย
ค่ะเนื่องจากว่าที่วิดีโอต้องแยกพักกับ คำถามนะคะข้อคำถามนะคะหรือว่าข้อสอบนะคะก็เพราะว่า ในข้อสอบไม่มี
เราก็เป็นแค่ร้านบะหมี่เล็ก
ในข้อสอบนะคะไม่มีคำว่าไม่มีอะไรให้เราไม่มีตัวเลือกให้เราเลือกเป็นวิดีโอได้นะคะนอกจากเลือกเป็นรูปภาพได้อย่างเดียวนะคะ ดังนั้น เราก็เลย ใช้วิดีโอไว้ข้างบนนะคะ แต่ถ้าเราจะเพิ่มวิดีโอข้างบนนะคะเราก็แค่ไป ที่ข้อที่1นะคะแล้วก็ตรงเรื่องใหม่นะคะ ถ้าเราเพิ่มคำว่า ให้เราไปกดตรงวิดีโอนะคะ เพิ่มวิดีโอ
และเรื่องราวครอบครัวที่น่ารักเราก็มีนะครับ
เราจะค้นหาวิดีโอหรือเราก็ใช้ URL ของเรานะคะ
พ่อเองอะ ในร้านเฮียมาตั้งแต่เด็ก ตลกนะเราอะ เสร็จแล้ว เอาเลย
นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่ามันก็จะมาอยู่ข้างใต้ของข้อสอบข้อที่1นะคะแต่ว่ามันใช้เป็นคำถามในข้อที่2ของเรานะคะ
เยอะๆเดี๋ยวน้อยๆทำไมไม่ให้เฮียถูกมั่งวะ
ค่ะแล้วก็ เฉลยเหมือนเดิมเลยค่ะเฉลยเหมือนเดิมนะคะ
เพราะช่วงนี้พี่ยง
เพิ่มช้อยแล้วก็เฉลยเหมือนเดิมเลือกช่องทำ เครื่องใหม่นะคะทีนี้เราลองมาให้พอเราทำข้อสอบเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ลองมาให้นักเรียนทำดูนะคะ
ซึ่งเฮียก็รู้
อันนี้ขอ เฉลยเป็นห้องกับไทยนะคะ พอถามว่าจากประโยคจาก วิดีโอนะคะถามว่าคำไหนเป็นคำนามแล้วก็คำไหนเป็นคำกริยานะคะก็คือห้องกับไทยนะคะ ทีนี้เราก็ส่งไปให้เราลองทำเองก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไง
ที่อยู่ในความทรงจำ
ไปที่รูปตานะคะดูแสดงตัวอย่างนะคะ
เจ้าของชายสีบะหมี่เกี๊ยว พูดอะไรสักนิด
ชื่อ
ชื่นใจครับ
มีนะคะ
และชายสีบะหมี่เกี๊ยว
ม.1/1 เลขที่1สมมติตอบถูก ข้อนี้ตอบผิดบ้าง เราทำไม่ได้นะคะเพราะว่าข้างหลังด้วยนะคะ เราต้องทำให้ครบทุกข้อนะคะ นี่ค่ะ พอเราส่งคำตอบให้กับครูแล้วใช่ไหมคะเราก็มาดูคะแนนกดดูคะแนนแล้วก็มันก็จะมาขึ้นตรงหน้านี้นะคะ คะแนนของเราก็คือ2 เต็ม 4นะคะ มันก็จะ ให้เราดูทั้งข้อสอบที่เราทำถูกแล้วก็ข้อสอบที่เราทำผิดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของ แบบทดสอบออนไลน์แบบ2ตัวเลือกแบบถูกผิด แต่ว่ามันจะเป็นของ Quizlet นะคะ ก็คือมีเฉลยภายในตัว โดยที่นักเรียนนะคะสามารถมองเห็นคำตอบ มองเห็น สามารถรู้ว่าเราตอบผิดข้อไหนได้คะแนนเท่าไหร่หลังจากที่เราส่งคำตอบให้กับครูแล้วนะคะ แต่หากว่าเราจะส่ง ข้อสอบชุดนี้ไปให้นักเรียนนะคะ เราก็สามารถกดตรงคำว่าส่งนะคะ มันก็จะมีอีเมลนะคะ ถ้าเรามีอีเมลของนักเรียนนะคะ เราก็ส่งไปให้ได้เลยค่ะ หรือก็มาตรงเครื่องหมายที่เป็นลิงก์นะคะ เราก็ตัดลิงก์นะคะ เพราะว่ามันยาวเกินไป ค่ะ พอได้เราตัดลิงก์แล้วนะคะ URL ของเรานะคะ แล้วก็ไปกดตรง คัดลอกนะคะ แล้วทีนี้เราก็ส่งไปให้ในแชทกลุ่ม ที่มีครูแล้วก็นักเรียนอยู่ด้วยกันนะคะ หรือว่าส่งไปใน Google Classroom นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถทำข้อสอบได้เลยนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ HTML นะคะ อันนี้ก็จะ ไม่ อันนี้ก็ ส่งไปแบบรูปแบบ HTML นะคะ เราจะไม่ส่งแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้ว หลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นว่าทำไมสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้ล่ะ จากที่มันเป็น สี ปกติแบบนี้ สีน้ำเงินแบบนี้ สีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วทำไมเปลี่ยนให้มันเป็นรูปแบบนี้ได้ เราก็มาตรงนี้นะคะ ปรับแต่งธีมนะคะ อัปโหลดรูปของเรานะคะ เราจะเลือกธีมที่เขามีให้ หรืออัปโหลด ในโฟลเดอร์ของเราได้นะคะ หรือว่า photo ของเรานะคะ อันนี้ก็เป็น photo ของเมย์เองนะคะ แต่เราจะไม่เอานะคะ ถ้าสมมติจะเปลี่ยนเป็นรูปนี้ ค่ะมันก็มีสีมาให้เลือกนะคะ อันนี้ก็เป็นสีธีมนะคะ สีธีมตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงตรงไหน มันก็จะเปลี่ยนขอบตรงนี้นะคะ เอาเป็นสีชมพูนะคะ ส่วนสีพื้นหลังนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนข้างหลังของ ชุดข้อสอบนะคะ สี แล้วก็มีรูปแบบอักษรด้วยนะคะ มีพื้นฐานตกแต่งเป็นทางการแล้วก็ขี้เล่นนะคะ ลองขี้เล่นนะคะ มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายนะ เป็นทางการ ดูแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากนะคะ นั้นเรา มันจะเปลี่ยนแปลงก็คือตัวเลขนะคะ สังเกตเห็นตัวเลขไหมคะ แต่ว่าตัวหนังสือก็ยังคงเดิมนะคะ แล้วก็กาออกได้เลยค่ะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แบบทดสอบออนไลน์แบบเลือก2คำตอบ ถูกนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นของแบบ Quizlet นะคะ ที่มีการเฉลยภายในตัว แล้วก็ มีการเฉลยภายในตัว นักเรียนนะคะ สามารถดู คำตอบถูก แล้วก็คำที่ตัวเองตอบผิดได้ภายในข้อสอบนะคะ แล้วก็ดูคะแนนได้ด้วยค่ะว่าเราได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะก็หวังว่าทุกๆคนนะคะจะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ในการทำข้อสอบ ออนไลน์นะคะ แบบ Quizlet ที่มี การเฉลยภายในตัวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย